เทคนิคของการ draw จากซองปืน ปกติแล้วท่าที่ผมสอนคือท่านี้ถูกไหมเราเริ่มจากท่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเราเริ่มจากท่านี้ปั๊บอะหนึ่งอย่างคือเราไม่ได้แตะปืน สิ่งที่มันจะช้าคือ การที่เราต้องลงมา แล้วหยิบเสื้อขึ้นมา ถามว่าทำได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากอยู่อย่างนี้เราก็ลงไปหยิบเสื้อได้ อย่างแรกที่เราต้องจำเวลา draw คือเราต้อง defeat the garment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตเป็นอะไรก็ตาม ยิ่งเรามีหลาย layer เท่าไหร่มันก็จะยิ่งยาก ถ้ายืนทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ผมจะจับเสื้อนะครับ จับแน่นๆนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ จับแน่นๆ และดึงขึ้นมาเลย แล้วสังเกตดูเวลาเราดึงขึ้นมาปั๊บ มืออยู่ไหน ท่าสามเหมือนเดิมนะครับ จับไว้อย่าปล่อยนะ อย่าติดนิสัยแบบดึงขึ้นมานิดเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราเร็วปั๊บอะสิ่งที่จะเกี่ยวคือนิ้วโป้งเรากับเสื้อนะครับ ขนาดผมดึงขึ้นมาสูงบางทีมันยังเกี่ยวเลยนะครับฉะนั้นอย่างแรกนะครับคือ defeat the garment เอาขึ้นมา แล้วก็แปะไว้ที่อกเลย สิ่งที่ผมจะแนะนำคือถ้าเรา draw ตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ปืนมันออกมา มันชี้ใส่ตัวเองถูกไหมผมจะแนะนำว่าผลักอันนี้ไปข้างหน้า โอเค ผลักอันนี้ไปนะครับ ถ้างั้น move แรกมันจะเป็นอันนี้นะ แล้วมืออันนี้อย่ารีบจับปืนนะครับ ผมจะให้ลากมาจากข้างบน เอานิ้วโป้งชี้ทาง โอเคไหมแล้วมือมันจะเข้ามาข้างในแล้วมันจะสร้าง space ระหว่างปืนกับตัวเรา และตอนนี้เราได้ grip ละ เหมือนเดิมเวลาเราดึงจากซองปืนนะคืออย่างนี้ปั๊บใช่ไหมครับ แล้วผมจะขึ้นมาอย่างนี้ พร้อมยิงเลย ผมจะพยายามจะกลับไป stance เดิม แต่ไม่สำคัญนะ ถามว่าผมยิงอย่างนี้ได้ไหม ได้แล้วก็ค่อยผลักตัวไปข้างหน้า อย่าตัวตรงนะครับ อย่าตัวตรงเด็ดขาดเลย เพราะว่าปืนอ่ะมันจะหันใส่ตัวเราเยอะมากนะครับ และตอนนี้ที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนกลัวที่สุดคือตอนเก็บ ผมอยากให้เช็คสภาพแวดล้อม เอาเสื้อขึ้นมาสูงๆ มองไปที่ซอง ผลักเอวออกไปข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วเก็บ โอเคไหมช้าๆ ไม่ต้องรีบ ถ้าตาเราเห็นอะไร สิ่งที่มันจะมีอยู่ในนั้นคือเสื้อข้างในปลอกกระสุน ลืมหยิบเสื้อ เนี่ยคือเหตุผลที่คนลั่นปืนใส่ตัวเองมากที่สุดเหตุผลนี้นะครับ ระวังไว้นะครับ นี่คือบ่อยสุดเลยนะถ้าเราจะไปดูแบบวิดีโอของอีเวนต์เจ้าหน้าที่ต่างประเทศในบราซิลในอเมริกาคนที่ลั่นตัวเองที่สุดคือแบบนี้ หรือว่าอีกอันหนึ่งคือซอง แล้วก็ไอ้ตัว sweat guard อ่ะมันเป็นหนังใช่ป่ะแล้วมันงอเข้า อันนี้ก็เยอะหรือว่าตัวข้างนอกอ่ะมันงอเข้านะครับ เช็คสภาวะ ถลกเสื้อขึ้นมามองซองเบี่ยงเอวออกแล้วค่อยๆเก็บ ถูกต้อง แล้วก็ปล่อย อย่าลืมนะผมอยากให้ขึ้นมาที่อกและผลักออกอย่ารีบปล่อยเสื้อเดี๋ยวมันเกี่ยวเดี๋ยวเสื้อมันมาเกี่ยวด้วยนะครับขออีกที contact ขึ้นมาขึ้นมาปล่อย โอเคไหมครับถ้าตอนเก็บซองปืนถ้าเรารู้สึกอะไรงึกงึกนิดนึงอ่ะหยุดปืนออกมาแล้วดูเพื่อจริงๆไอ้งึกงึกที่เรารู้สึกอะอะไรที่มันดึงดึงปืนอยู่อะแม่งคือเสื้อหรืออะไรก็ตามนะครับโอเคไหม good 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 นี่เห็นแล้วว่าฝึกมาแล้วนะครับดี
ขึ้นมาควรจะอย่างนี้หรืออย่างนี้ได้เลย
พี่จะขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็คือเร็วที่สุดอะ ที่จะ
ปึ๊บลง
ปั้งแล้วก็
ก็คือแบบฟืดขึ้นมาแล้วก็ปึ๊บแอนไปแล้วก็อย่างนี้ก็ได้แล้วก็
yes เพราะเดี๋ยวเราสามารถยิงได้แล้วอ่ะฮะ
ยิงจาก retention ได้
อ่ะฮะถูกต้อง ดีครับ contact ดี177อีกนิดเดียว เข้าพอเธอเข้าเร็วมาก140 ทริคใหม่เกี่ยวกับ double tap เวลาพกใน ผมจะ give you advanced double tap แล้วเราต้องป้องกันตัวเองและเราต้องหยิบปืนออกมาผมถามก่อนว่าเฮ้ยเราจะเอาที่อกทั้งสองนัดเลยป่ะไม่ต้องก็ได้นัดแรกอะ แม่งให้อะไรก็ได้ ขอให้แม่งโดน เข้าใจป่ะแม่งโดนขาก็ได้ I don't give a fuck โดนตรงไหนก็ได้ใช่ป่ะเพราะถ้าเกิดคนนั้นเขาโดน เชื่อป่ะว่า draw เขาจะช้าลง everything แม่งจะช้าลง he's probably เขามีสิทธิ์ที่จะ miss เราด้วยซ้ำดังนั้นการที่เราอยู่น้อยให้กระสุนมันเข้าร่างกายเขาอะเราซื้อเวลาให้ตัวเอง ไอเดียมันคือถ้าเราไปเร็วพอ right นัดแรกคือนัดที่จะทำให้เขารู้ว่าเขาอยู่ในการต่อสู้ชีวิตจริงขาเขาทุกอย่างคือ target อันแรกของเราอันนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ full body target มันคืออันนี้ถ้างั้นนัดแรกอะ ตรงไหนก็ได้ แล้วก็นัดที่2ค่อยเข้าแต่นัดที่2ต้องเข้านะอันที่ miss ได้คืออันที่เข้ามาตรงนี้ได้คืออันแรกเท่านั้น 174 เร็วมากนะครับเข้าทั้งสองอันเลยโอเค that means you can go even faster โอเค yeah นัดที่2ไม่เล็ง ถูกต้องไหมนัดที่2ต้องเข้านัดแรกเราได้เปรียบแล้วเพราะเรายิงเข้าไปแล้วนัดที่2ต้องเข้าเก็บปืน โอเค อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาเข็มขัดจะไม่แข็งนะครับ มันจะออกมาทั้งซองเลยนะครับอย่างที่บอกควรจะเปลี่ยนเข็มขัด yes โอเค226 นัดแรกง่ายไหม เพราะว่าเป้ามันใหญ่นะครับ โอเค holster โอเค เท่าไหร่ ถ้าตอนนี้พี่บอกว่านัดแรกไม่ต้องเข้ากระดาษ A4 เข้าอะไรก็ได้ ขอให้เข้าสีน้ำตาลนะครับ และทำให้เวลาดีกว่า 243 ให้ได้นะครับ เห็นไหม ถ้าเราทำได้ซูเปอร์เร็วแล้วเข้าทั้งสองอัน ผมไม่ติดอะไรเลยนะครับ แต่เพื่อให้เวลาของเราของตัวเราเองอ่ะมันเร็วขึ้น คือนัดแรกอ่ะ พี่เพิ่มเป้าให้ละ แล้วก็เป้าที่ 2 ขอนัดที่ 2 ขอให้เข้าตรงนี้ Good, that's it.
205
There we go. โอเค รู้สึกไงเมื่อกี้ นัดแรกเห็นอะไรถึงยิง ถูกต้อง ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ คุณ K2 คิมแจ คุณอู คุณณัฐพัฒน์คุณปั๊ม คุณบอบบี้ และ BB Gunster ไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่า General นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog.